เออคือร้านเราอ่ะก็ขายยำอ่ะเนาะ
เอาเอาเลยแม่ช่วงนี้โปรโมทให้แม่ไปเลยนะ
อืม ร้านเราก็ขายยำอ่ะเนาะพอดีแบบ ผู้ชายอ่ะชอบมาซื้อยำบางทีเราก็แบบเอ๊ะทำไมต้องชอบแอบมาแบบทุกวันที่เจ็ดอะไรอย่างเงี้ยอืมก็จะประมาณว่ายำยำยำประเจนพอถึงวันที่เจ็ดพี่ก็มา ประจำห้าคนยำยำยำประเจนพอถึงวันที่เจ็ดพี่ก็มาประจำจากหนึ่งถึงวันที่หกให้พี่โกหกน้องอยู่ทุกวัน จะอาบน้ำหอมๆไว้รอพี่ จะไม่ไปไหนจะคอยอยู่ตรงนี้น้องจะรีบล้างแล้วรอพี่จะไปยำอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะตอนนี้ไรอัล standby เป็นที่เรียบร้อย
นะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวทางด้านหลังถ้าเขา confirm แล้วนะคะเราจะต่อคิวให้กับน้องแต่อยากจะซาวเสียงพร้อมหรือยังคะ ถ้าน้องพร้อมเราก็พร้อมเราเป็น เอฟ ซี ใครนะคะ อ้าว โอ้ คุณปานี เดี๋ยวกินข้าวแล้วนะ สามสองหนึ่งรับสิคะ เรารักใครนะคะ
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ